ก็สวัสดียามบ่ายนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แฟนเพจของ YouTube นะครับผมหรือFC ของพรานอีสานนะครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาส ได้นำเพื่อนๆนะครับผม มาดูบรรยากาศ ในการเตรียมงานนะครับผมใช้คำว่าในการเตรียมงานนะครับผม เป็นประเพณีทางภาคอีสานอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นประเพณีการ ทอดเทียนพรรษานะครับผมประจำปีของอำเภอนาวัง อยู่ภายใต้ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเป็นพ่อแม่พี่น้องหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับผม ได้มา เป็นแรงผลักดันหรือว่ามาสร้างความสามัคคี เป็นหมู่คณะนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเลยผมจะพาไปดู กลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับผมซึ่งเป็นหัวใจหลัก เป็นหัวใจหลักในงานนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมถ้าไม่มี กลุ่มสตรีแม่บ้านตรงนี้แล้วเนี่ย แม่ครัวหรือว่าการอาหารเลยก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับผมนี่นะครับผมนี่ก็เป็นความสามัคคีนะครับผมในหมู่คณะของชาวบ้านของเรานะครับผม ก็ไปหาหน่อไม้มานะครับผมนี่คือหน่อไม้สวยๆเลยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ ประกอบเป็น อาหารในวันพรุ่งนี้นะครับผมนี่นะครับผม
เอาไปซุปเอาไป ซุปเอาไปแกงเอาไปอู้ได้เบิดทุกอย่างนั่นล่ะ
ครับผมนี่นะครับ คงได้ยินเข้าไปถึงพี่น้องทุกแขนงทุกภาคส่วนของอำเภอนาวัง ทั่วประเทศ ทั่วโลกเลยนะครับผม
หนองบัวลำภูเด้อ
เห็นไหมครับ
4วันพรุ่งนี้เด้อมาเด้อ มากินซุปหน่อไม้เด้อ
เสียงที่ท่านได้ยินตะกี้นะครับผมก็เป็นเสียงเชิญชวน จากพ่อแม่พี่น้องทางหมู่บ้านของเรานะครับผมเชิญชวนให้พี่น้อง ทั้งอำเภอทั้งจังหวัด ทั้งประเทศของเรานะครับผมมาร่วมทำบุญด้วยกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นการเตรียมงานเบื้องต้นนะครับผมและสิ่งที่เราเห็นต้มอยู่นี้ก็จะเป็นการต้มหน่อไม้นะครับผมนี่นะครับ ก็ ปริมาณเยอะพอสมควรเพราะว่าพี่น้องของเราก็จะมากันทั้งอำเภอนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับผมซึ่งกำลังทำหน้าที่อยู่บริเวณด้านล่างนู่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
กำลังเทียมตัว
การ
เพราะว่า
เตรียมการนะครับผม
เขาเอา
เพื่อให้เกิด
หลานมาเฮียนมันไปเซา
ความพร้อมในวันพรุ่งนี้นะครับผมนี่นะครับ
ผู้ให้ไปเซาอัน
นักเรียนน่ะ
ก็จะเป็น
ไปเซาชุด
โต๊ะสำหรับการตั้งเทียนนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับผม
350 มันไปเซาหลานอยู่เฮียน
อาจจะนั่งจับเทียน
ก็กำลังหาข้อสรุปกันอยู่ในตรงนี้นะครับผม
ผู้ เพิ่นออกไปให้แล้วสิ บัดนี้ที่แม่ต้องไปเองแม่นตัว
เดี๋ยวตัวเทียนตั้งหัน
จ้า
บ่ฮู้จักเพิ่น
ไม่เอาคนเอาคนเลย
บ่ฮู้จักนำเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิบอกดอก
เอา
บ่มันบ่ทันมีแนวมัด
นี่ก็เป็นสถานที่สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับผมเพื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
เขาจะประกวดสารพันยะหมู่บ้านจะมาร้อง
โอเคนะครับผมขอแก้ข่าวนิดนึงนะครับผมตะกี้ ผมได้บ่งชี้ไว้ว่าที่ตรงนี้ เอาไว้สำหรับพระภิกษุสงฆ์ประกอบพิธีทางศาสนาไม่ใช่นะครับผมเป็นที่ประกวด
สารพันยะ
สารพันยะนะครับผมนี่นะครับ
แต่ละหมู่บ้าน
ของแต่ละหมู่บ้านนะครับผมนี่ก็จะขึ้นป้ายให้ รับทราบกันว่าในงานนี้จัดเพื่อวัตถุประสงค์อะไรแบบไหนนะครับผมแล้วสิ่งที่อยู่ด้านหน้านู่นนะครับผมก็จะเป็น ที่สำหรับประธานพิธีนะครับผม มากล่าวเปิดงานอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้อง สิ้นสุด การ รายงานไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูพิธีกรรมต่างๆกันอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม